ข่าวครับข่าวที่ล่าสุดที่เพชรไปออก Take Me Out แล้วก็เลยแบบมีการเขาบอกสะโคลนกันผ่านอินสตาแกรมวันนี้พี่โบอยากชี้แจงอะไรไหมครับรอบนี้
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับรายการ Take Me Out เลยนะคะเพราะ
ครับ
พี่โบเดินหน้านิดนึงค่ะ
ว่ามันเป็นรายการที่เขาไปออกอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันตรงนี้ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่ค่ะ
ครับ อ่า ครับในส่วนของอินสตาแกรมที่พี่โบออกมาพูดอะไรเงี้ยครับเรื่องแบบพี่เพชรจะทิ้งก่อนหรืออะไรยังไงหรือมันคืออะไรพี่ครับ
จริงๆไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้แล้วอะค่ะ คืออยากจะแบบให้มันจบจบไป เพราะว่าจริงๆเรื่องมันก็จบไปค่อนข้างนานแล้วอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็มัน ถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นประเด็น แล้วก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันไปต่างๆ
ครับ ครับ
นานาซึ่งมันก็จะเข้าใจผิดไปใหญ่
ครับ
เพราะโบเองเนี่ยก็จริงๆแล้วตั้งแต่ นานมาแล้วที่คุยกันจบมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครใช่ไหมคะ ก็จบกันด้วยความเข้าใจดี แล้วก็เป็นเรื่องของทัศนคติอย่างที่บอกไป
ครับ
ไม่ได้อยากจะมีอะไรให้เป็นประเด็น แต่ว่าโอเคตลอดที่ผ่านมา มันก็มีแบบประเด็นนู้นประเด็นนี้มีการโพสต์ข้อความนู่นนี่มีการให้สัมภาษณ์หรือมีใครมาพูดถึงทุกอย่างที่มันหลังจากที่โบให้สัมภาษณ์ไปครั้งนั้น
ครับ ครับ
มันมีผลเอฟเฟกต์ซึ่งมันมาค่อนข้างกระทบกับโบค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็รู้สึกแบบแค่มันแบบมันเป็นความแบบอึดอัดที่รู้สึกว่าเออเราพอไม่พูดก็เดากันไป
ครับ ครับ ครับ
วิจารณ์วิเคราะห์กันไปต่างๆ นานาใช่ไหมคะว่า
พี่โบเดินหน้าหน่อยครับเดินหน้านิดนึง
พี่โบเดินหน้าหน่อยค่ะ
ครับโอเคต่อครับได้
พอไม่พูดก็วิจารณ์วิเคราะห์กันไปต่างๆ นานาใช่ไหมคะว่าสาเหตุที่เลิกกันเป็นเพราะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมีการโพสต์อินสตาแกรมก็มาผลกระทบกับโบอีกว่าหมายถึงโบอย่างงู้นอย่างนี้คือทุกอย่างมันเหมือนแบบมันมาเอฟเฟกต์โบหมดเลยค่ะ
ครับ
หรือว่าการให้สัมภาษณ์หรือว่าการแสดงออกของอีกฝ่ายหนึ่งก็มามีผลกระทบกับโบทั้งหมดเลย
ครับ
ซึ่งโบเองเนี่ยก็จริงๆแล้วก็พูดเหมือนแบบ คืออยากจะพูดครั้งเดียวว่าเออมันเป็นเรื่องคนสองคนไม่มีใครผิด
ครับ
ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดอะไร คือต่างคนต่างมีความคิดคนละมุมมองเข้ากันไม่ได้ทัศนคติไม่ตรงกันเพียงแค่นั้นเองแล้วก็จบกันไป
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่ามันก็เหมือนกับมันก็มีเรื่องมามากมาย แต่จนกระทั่งถึงล่าสุดอะค่ะ มันไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับรายการ Take Me Out เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นรายการ
ครับ
ไอ้
เรื่องที่ต้นเหตุมัน
ที่
ที่
มาจากอะไรอะครับพี่
ค่ะอะไรนะคะ
ต้นเหตุมันมาจากอะไรอะครับที่โพสต์ไปกันมารอบเนี้ยครับพี่
จริงๆมันเหมือนเป็นโบว่าโบเหมือนโบไม่ได้โต้ตอบไม่ได้พูดอะไรมามากมาย แล้วก็พอไม่พูดก็เดากันไปต่างๆนานา ก็เลยเอออยากจะออกมาชี้แจงว่าเออจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรโบเองก็เสียใจเหมือนกันนะวันนั้น แล้วก็การเลิกกันจริง ๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนคือพยายามอยากจะพูดเหตุผลว่า อธิบายให้ฟังอะค่ะ แต่ว่าพอพูดไปก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกว่า
ครับ
เขาเรียกว่าประเด็นเป็นข่าวขึ้นมาอีกว่าเรามามีเรื่องทะเลาะกันไม่จบอะไรเงี้ยเพราะว่า
ครับ
พอลงไปก็โดนคอมเมนต์กลับมา <laughs> ก็รู้สึกว่า มันก็แรงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าคอมเมนต์กลับมาปุ๊บก็กลายเป็นประเด็นใหม่อีกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
ไม่รู้จะเป็นทะเลาะกันไปทำไมเพราะว่าเองโบไม่ได้อยากทะเลาะกับคุณเพชรเขานะคะไม่ได้อยากมีปัญหากลายเป็นว่าคนก็ต้องมองว่าทะเลาะกันก็เลยตัดสินใจว่าลบออกดีกว่าจะได้จบมันจะได้ไม่มีเรื่องเราเองเราคิดว่าถ้าเราไม่ลบถ้าเราไม่จบ หรือว่าเราแบบไปทำอะไรต่อไปเนี่ยก็ยอมลบดีกว่า ยอมให้คนมาว่าดีกว่าว่าทำไม ก็โดนกล่าวหาว่าอีกว่าทำลายหลักฐาน
อ่าฮะ
<laughs> แล้วก็อะไรอ่ะทำลายหลักฐานไม่อยากให้มีข่าวที่ลงไป
ครับ
คือการที่โบทำอะไรแต่ละครั้งโบก็มีสตินะคะ ตั้งแต่วันที่คุยกันคบกันรักกันเลิกกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีสติทุกๆครั้งก็
ครับ
แสดงว่าค่อนข้างที่จะเครียดเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นใช่ไหม
คือ อะไรนะคะ
ค่อนข้างที่จะเครียด
เครียด
เครียดเลย
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คือมันเหมือนกับขึ้นลงลงอะค่ะ คือวันที่เราเลิกกันคุยกันก็เหมือนโอเคนะคะ พอเลิกกันอีกวันหนึ่ง ก็มี ข่าวไปออกรายการทันทีเลยว่าเราเลิกกันแล้วจากเพื่อนสนิทของเขาที่ออกรายการตอนเช้าของคุณวูดดี้ใช่ไหมคะ มันก็เหมือนโอเค ก็เป็นข่าวก็นักข่าวมาสัมภาษณ์โอเค รู้แล้วว่าเลิกกัน แล้วพอไปงานครั้งหนึ่งก็สัมภาษณ์โบก็เปิดใจเขาว่าโอเคเลิกกัน แต่ก็ไม่อยากพูดเยอะว่าคือมันเป็นเรื่องอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วพอถ้าโบพูดไปมันก็ไม่จบ เราก็แค่พูดว่าเราทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็ แต่ว่าหลังจากนั้นโบก็ไม่ได้ออกงานเลยนะคะโบก็แบบเงียบแล้วก็
แต่ว่าพอเรื่องมันไปอย่างนี้แบบคนจะมองว่าจบไม่สวยเหมือนตอนที่พี่โบพูดนะตอนนั้น
มันยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีก
ก็มันเหมือนกับว่า คือตอนแรกโบคิดว่าอยากจะทำให้สวยที่สุดก็คือการที่เราอ่ะจะให้สัมภาษณ์เราก็ต้องพูดอะไรแค่กลางๆ แล้วก็บอกว่าเราจบก็คือเรื่องคนสองคน ใครจะเดายังไงก็ไม่เป็นไร แต่มันก็มีผลกระทบเพราะว่าเหมือนกับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาใช่ไหมคะแล้วก็มีผลกระทบต่อคนที่เข้ามาแบบจีบโบอีกไม่ว่าใครก็ตามที่โบแบบโพสต์รูปด้วย เข้ามาคุยมาจีบเป็นเพื่อนกันก็อ้าวกลายเป็นว่ามีมือที่สามมีคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งโบก็รู้สึกว่า ทำไมคนที่เราเลิกกันแล้วเราจบกันไป แล้วเราก็อยู่คนเดียว หรือว่าเราจะมีเพื่อนเราจะคุยกับใคร
ครับ
มีมือที่สามแล้วในขณะเดียวกันก็ได้ฟังสัมภาษณ์ก็รู้สึกแบบ อึดอัดใจเหมือนกันว่ายังให้สัมภาษณ์ถึงบุคคลที่มาคบมาจีบกับโบอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเคยเจอเคยรู้จักหรือว่าอะไรบางทีเหมือนกับบางทีเราฟังแล้วก็แบบรู้สึก แบบอึดอัดแล้วก็เสียความรู้สึกเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริง ๆแล้วเราก็
พี่โบคะข้อความที่ลงล่าสุดพี่เพชรมี feedback หรือได้คุยกับพี่บ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยค่ะไม่ได้คุยอะไรกันเลยคือพอโบลบออกไปใช่ไหมคะก็อีกวันหนึ่งก็มีออกรายการอีก จากเพื่อนของเขาอีกว่าเหมือนแบบลบออกไปทำลายหลักฐานกลัวโดนสาวไส้อะไรเงี้ยซึ่งโบไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วอ่ะคือการที่เราจะส่งไลน์บอกเลิกกันยังไงมันก็เป็นหลักฐานอยู่แล้ว ซึ่งโบเขียนหรือว่าโบจะส่งเนี่ยเพื่อนของเขาเองก็โบก็คุยว่า
ได้ได้ อ่า
โบเป็นเพราะแบบ
คือ
พี่โบครับ
พี่โบคิดว่าห
จริงเรื่อง
ลังจากนี้จะได้คุยกันอีกไหมคะ หรือว่าจะตัดขาดกันไปเลย
ก็อย่างที่โบพูดตั้งแต่เลิกกันวันแรกว่าทัศนคติไม่ตรงกันเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ คือเราก็เป็นเพื่อนกันแต่ว่าหลังจากที่คุยกันนะวันนั้นเดือนกันยายนถึงวันนี้โบก็ไม่เคยได้คุยกับเขาเลยค่ะคือก็ไม่เคยที่จะโทรมาคุยกันเหมือนกับคนที่โบเคย ในมุมของโบว่าเคยคบกันตั้งแต่อดีตว่าเราเลิกกับใครใช่ไหมคะเราเลิกคบกันเราก็ยังโทรคุยเคลียร์กันแต่ว่าโอเคมันก็อาจจะเป็นรูปแบบใหม่ที่เราก็ต้องยอมรับว่าในสมัยนี้โลกออนไลน์มันมีการเลิกกันในแบบ สื่อสารด้วยการพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
ครับ
ตอนนี้เหมือน
เราก็มีสติในการเขียนอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้กลัวว่าหลักฐานตรงนี้จะเผยแพร่หรืออะไรเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกจริงๆนะวันนั้นว่าเราเคยมีความรู้สึกกับคนคนนั้นมากขนาดไหนอะ
พี่เพชรว่าเหตุผลว่าที่เขาไม่โทรมาเพราะว่าพี่โบก็มีคนอื่นแล้วก็เลยไม่อยากโทรมาเดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มัน
คือการพูดแบบนี้มันก็มองไปว่ามองในแง่เป็นลบของโบอีกใช่ไหมคะกว่าที่โบจะมีคุณแบงค์เข้ามาจีบหรือว่าเริ่มที่จะศึกษาเรียนรู้กันใช่ไหมคะมันก็ใช้เวลาพอสมควรในเวลา 2-3 เดือนที่เราตัดสินใจว่าเราจะคบกันเนี้ยมันก็เป็นช่วงเวลาเหมือนกันนะคะที่เราก็รอว่ามันจะมีการพูดคุยกันไหมนอกเหนือจากการโทรมาแบบ แบบถามเรื่องจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เหมือนกับว่ามันคนละเรื่องกันอ่ะมันคนละเรื่องกันว่าเอาคุณแบงค์เข้ามาเกี่ยวด้วยยิ่งแบบอ๋อทำไมเอาคุณแบงค์เข้ามาเกี่ยวด้วยว่า
แบบนี้คือต่างคนต่างอยู่ไปเลยไหมคะพี่โบ
ไม่อะค่ะโบก็ธรรมชาตินะคะโบไม่ได้โกรธหรือว่าไม่ได้อะไรคือโบว่าคือคนเรามัน เคยรู้จักกันเคยคบกันวันหนึ่งโบก็เชื่อว่าเวลาผ่านไปเดี๋ยวเราก็คงกลับมาคุยกันได้เหมือนเพื่อนกันที่บางทีโกรธกันงอนกันไม่เข้าใจกันวันหนึ่งก็คงกลับมาคุยกันได้ไม่ได้แบบโบไม่เคยโกรธไม่เคยมีศัตรูอะไรกับใครอะค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าได้คุยกับพี่เพชรเอาพี่โบจะพูดอะไรกับเขาครับเหมือนจะได้ไม่ต้องเอาไปอินสตาแกรมอีกเรียนเผื่อเขาไม่เห็น
ก็ไม่อยากคุยไม่รู้จะคุยว่าอะไรค่ะคือกลัวคุยกันแล้วแบบเข้าใจกันผิดเพราะว่าไม่ว่าโบจะทำอะไรโบรู้สึกว่าโบก็ผิดไปหมดอะโบเหมือนแบบ คือโบจะพูดอะไรหรือโบจะทำแสดงอะไรออกมาโบก็โดนแบบ โบเป็นคนเดียวอะค่ะที่โบได้รับความรู้สึกที่แบบกลับมาแบบนี้มันไม่เหมือนกับทุกคนอะที่รู้สึกอะว่าแบบโอเค แบบมันไม่มีอะไรแต่ว่าโบเองโบจะทำอะไรโบก็แบบว่าต้องรู้สึกแบบอยู่คนเดียวคือโบก็เลยคิดว่าหลังจากนี้แบบไม่อยากพูดเลยแล้วอะค่ะแล้วก็ <laughs> ขอร้องอย่าถามเรื่องนี้อีกแล้ว <laughs> เพราะว่าแบบไม่อยากจะเข้าใจผิดไปมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะพี่โบขออนุญาตถามถึงรักครั้ง ขออนุญาตถามถึงรักครั้งใหม่บ้างค่ะ เห็นเปิดตัวไปเที่ยวต่างประเทศทีรูปอัพรูปหวานตลอด เป็นไงบ้างคะกับแฟน
รักครั้งใหม่
รักครั้งใหม่ค่ะที่ไปเที่ยว
ที่ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรที่อัพรูปลงอินสตาแกรม
ที่ไปเที่ยวต่างประเทศอัพรูปหวาน ตลอด
ก็มันเป็นเหมือนกับอย่างที่บอกว่าช่วงเวลามันก็ทำให้เราอยู่คนเดียวใช่ไหมคะเราก็รู้จักกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่แบงค์มานานแล้วอะค่ะคือจริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนอยากจะให้มองว่าเหมือนเพื่อนเหมือนพี่คนหนึ่งที่เราสนิทกันมากกว่าแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันคือโบไม่ได้แบบว่าคิดว่า ไม่ได้คิดว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันจะเป็นอะไรมากมาย คือเรารู้สึกว่าเราทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ที่สำคัญคือเพราะว่าโบแบบมีน้องอาชิ คือเราต้องให้ความสำคัญกับลูกมากที่สุดค่ะ คือทุกอย่างมันกระทบกระเทือนกับลูกแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้พี่แบงค์หรือโบเองมันก็เป็นเหมือนเพื่อนกันทุกคนเป็นเพื่อนกันมีแต่สิ่งดีๆ คิดแต่สิ่งที่ดีๆ
ครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคน happy แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ต้องเจออะค่ะ
พี่บอกคำถามสุดท้ายครับมีข่าวกับพี่แบงค์แล้วพี่เอ้ยพี่ข่าวกับพี่เพชรแล้วพี่แบงค์ว่าไงบ้างครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีข่าวพี่เพชร
ก็
กับเรื่องนี้
ไม่ได้ว่าไงค่ะ คือเขาก็ปลอบโบมากกว่า เพราะโบก็แบบคิดมากอะค่ะ ว่ารู้สึกว่าแบบ คือทำไมไม่เข้าใจโบสักทีหรือว่าการแสดงโบรู้ว่าแบบคุณเพชรไม่ได้อยากจะทำร้ายใครอยู่แล้วนะคะ หรือว่าจะมีผลกับคือไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอะไรแต่บางสิ่งบางอย่างคือเหมือนกับว่า อยู่ในวงของเป็นที่รู้จักพอทำอะไรออกไปเนี่ยมันก็โดนจับตามอง พอจับตามองอย่างเช่นว่าในช่วงเวลาที่เราเลิกกันการโพสต์ Instagram หรือการให้สัมภาษณ์หรือการแสดงออกบางครั้งมันเหมือนกับว่ามันมีผลกระทบกับโบ ซึ่งไม่ใช่ว่าโบไม่รู้สึกเศร้าหรือว่าไม่รู้สึกอะไร แต่ว่าในเมื่อเราคุยกันแล้วเราต้องดำเนินต่อไปอย่างเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ว่าแค่คิดว่า มันก็อยากต้องมีกำลังใจแล้วซึ่งเขาคุณแบงค์เองก็เหมือนแค่ให้กำลังใจเดี๋ยวมันก็ผ่านไปให้มันจบไปเถอะเพราะว่าเรารู้จักกันวันนี้พี่คิดว่าเหมือนกับเราก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะคะ แล้วก็เขาพูดแค่ว่าเราแบบตั้งใจดี มันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะ อะไรที่มันไม่ดีที่มันผ่านไปหมดแล้ว ตอนนี้เราก็เริ่มสิ่งดีๆ เรามีอาชีพที่น่ารักมองลูกไว้ แล้วก็เรามีครอบครัวที่อบอุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทุกอย่างมันก็เดี๋ยวมันก็ดีเองแล้วก็ happy อะค่ะ
ครับพี่โบอย่างคนเห็นภาพที่เราไปเที่ยวกันสองครอบครัวต่างประเทศที่มีทั้งนาตาลีทั้งโบทั้งพี่แบงค์อะไรอย่างเงี้ยฮะมันเป็นภาพที่แบบเป็นภาพที่
คนเซอร์ไพรส์เหมือนกันกับภาพนี้
คนเซอร์ไพรส์แบบอยู่ด้วยกันสองครอบครัวไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างพี่เราแบบสั้น
คือ จริงๆแล้วมันเหมือนกับโบกับน้องลีหรือว่าคุณฟลุ๊กเองหรือคุณแบงค์เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ออกแบบข่าวเนี่ยเราก็คุยกันเป็นแบบนี้แบบ
ๆครับ
เพื่อนกันปกติอยู่แล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่าการไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมันก็พูดจริงๆว่ามันเป็นความสุขที่เราอยู่ณ moment นั้นเนี่ย
ครับ
และน้องอาชิก็มีความสุขมันก็การโพสต์อินสตาแกรมเราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นแบบสิ่งที่
ครับ
เราแสดงความสุขความรักหรือว่า express เรื่องราวต่างๆนานาใช่ไหมคะไม่ได้คิดอะไรมากมายไปกว่านั้น คือทุกอย่างมันแสดงออกมาจากความรู้สึกจริงอะค่ะคืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีมีความสุขโบเชื่อว่าทุกคนก็มีความสุขด้วย แล้วก็ ครอบครัวปกติมันก็คงเป็นกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเป็นคนของประชาชนแล้วคนรู้จักเรา
ครับ
ทั้ง 4-5 คนนี้เท่านั้นเองมันก็เลยกลายเป็นแบบข่าวขึ้นมา แต่ว่าดำเนินต่อไปค่ะชีวิตน้องอาชียังต้องโตขึ้นทุกวัน
ครับ ครับ
คืออะไรที่ดีที่สุดสำหรับน้องอาชีนะคะโบเชื่อว่าโบโชคดีที่ทั้งคุณลีหรือว่าคุณแบงค์หรือว่าคุณฟลุ๊กเองให้เกียรติโบหรือว่าครอบครัวเราซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหวังว่าจะมีแต่สิ่งที่ดีขอให้คิดแต่สิ่งที่ดีๆอะค่ะ
ครับ เออโอเคครับขอบคุณครับ